ทำง่ายอร่อยสารอาหารครบเลย เปิดเทอมแล้วทำอาหารเช้าง่ายๆ ใส่กล่องให้เด็กไปทานบนรถกัน สูตรนี้ทำง่ายมากไปทำกันค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟอง ปริมาณนี้สำหรับเด็กสองคน ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสแม็กกี้ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นเพิ่มความหอมเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ข้าวสวย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือว่า หนึ่งทัพพีครึ่ง ตามด้วยแครอทสับปริมาณตามชอบ ข้าวโพดต้มสุกปริมาณตามชอบ ต้นหอมใส่ในปริมาณตามชอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน วัตถุดิบต่างๆ เพื่อนปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้เบลใช้เป็นกระทะสี่หลุมเจ้าเก่าใบเดิมค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆในการทำนะ เราจะทาเนยนะคะ บนกระทะบางๆค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็รองก้นกระทะด้วยไส้กรอกหั่นนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นปูอัดหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะคะ เลือกใส่ได้ตามชอบเลย แล้วก็เทข้าวไข่ค่ะ ทับไส้กรอกลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เช็คว่าอาหารของเราเขากลับด้านได้หรือยังนะคะ ให้เปิดดูด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะ กระทะใบนี้เขาไม่ติดกระทะนะคะ ให้เปิดดูได้เลย ถ้าด้านล่างขึ้นเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้ว ก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาสักสองรอบสามรอบนะคะ ความเหลืองความกรอบของด้านนอกก็แล้วแต่เราเลยนะว่าชอบประมาณไหนค่ะ พอได้ความเหลืองความกรอบตามชอบแล้วก็ตักขึ้นได้เลย ส่วนซอสจิ้มนะคะ ก็จะมีมายองเนส ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ เลือกได้ตามชอบค่ะ ถ้าใครสนใจกระทะสี่หลุมที่เบลใช้ทำก็คอมเมนต์ไว้ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้นะคะ